สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยววันนี้โค้ชแบงก์ก็จะพามาเล่น ท่าออกกำลังกายที่เล่นแล้วทำให้หัวไหล่ดูกว้างขึ้นนะครับ ก็คือ เล่นท่าไหล่ข้างนั่นเองก็คือท่า right โซลเลสนั่นเองนะครับผม ดัมเบลก็ ใช้น้ำหนักไม่เยอะนะ ถ้าเราใช้น้ำหนักเยอะแล้วมันจะ control กล้ามเนื้อไม่ได้ เวลาการเล่นการยืนที่สำคัญก็คือเราจะยืนแบบว่า ส้นเท้าของเราจะพอดีกันกับหัวไหล่ของเราเลยนะ แล้วก็ เปิดสะบักหลัง จะไม่ล็อกสะบักหลัง เปิดสะบักหลัง แล้วก็ เปิดอก แล้วก็โน้มตัวมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ จังหวะเตรียมให้เราล็อกหน้าท้อง หายใจเข้า จังหวะวาดให้เราหายใจออกวาดแบบนี้นะครับ วาดไม่ต้องกระชากนะ วาดแล้วก็โฟกัสไปที่ไหล่ข้างนะครับผม วาดออกไปข้างเลยนะครับ อย่างนี้เนาะ โอเค ก็จะโดนไหล่ข้างเต็มๆ 15-20 นะครับผม โฟกัสด้วยนะ พยายามโฟกัสด้วย ศอกจะไม่เลยหัวไหล่นะ โอเค ประมาณนี้